แรกยังขั้นตอนสุดท้ายเลยอะไรอย่างนี้ ซีนนี้เลิฟเป็นไงบ้างพี่น้ำดีมาก ทุกคนคืออยากให้รอดูแบบ รอดูซีนซีนแบบซีน ซีน love scene อะมันดีมากมันดีมาก คือเมื่อวานอะตอนตอนซีนลงน้ำอะพี่น้ำกลับก่อนเพราะง่วงอะไรเงี้ย อืม แต่ว่าจากที่ถามจากทุกคนในกองก็บอกว่าเออมันดีอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วฉันก็งงนะเธอคือซีน love scene อะฟรีนเบคคือ take เดียวผ่านทุกครั้ง เธอคิดว่าไง นะคะ ที่ฉันรู้สึกว่าเป็นซีนที่ยากนะ ฟินเอ่อซีน love scene อะแต่ฟรีนเบคคือ take เดียวผ่าน งงมาก แล้วแบบดู flow ดูแบบอืมรักกันจริง เนาะดูเหมือนเป็นแฟนกันจริง ๆ ประมาณนั้น อืม อย่างซีนอื่นยังมีอ่ะ take สอง take สาม take ผ่าน อันนี้ take เดียวผ่าน งงมากแม่ สวัสดีจ้าเข้ามาดูน้ำครั้งแรกขอบคุณนะ โอ้ยแบบฉันมาทำอะไรอยู่ที่นี่ โอ้ยแบบเขินนั่งเขินนั่งบอกนั่งเขิน แล้วนางก็แบบเอาเสื้อคลุมแบบปิดปิด ปิดตาปิดอะไรอย่างเงี้ย เออนางบอกว่าแบบ คือถ้า ถ้าจำเป็นที่จะไม่ดูได้ก็ไม่อยากดูนางบอกว่านางเขิน อืม อยากดูซีนคุณสามมาง้อจิ๋มได้หอมแก้มคุณสามไหมคะ อืม ไม่พี่ไม่ได้หอม แต่ว่าเขาหอมพี่ไหมไม่รู้ <laughs> ต้องรอดูเธอมันมียิ่งกว่าหอมแก้มอีก ต้องรอดู แล้วไม่พี่น้ำพูดไปเขินไปเพราะมันเขินจริงพี่นั่งดูแบบ นั่งดูด้วยแบบ การนั่งดูไปกัดเล็บไป เพราะมันแบบ มันแบบ เฮ้ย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 อย่างเงี้ย เออ พี่น้ำชอบอะไรบ้างจะซื้อไปฝาก อุ้ยได้หมดเลย เอาจริงไม่ต้องซื้อมาก็ได้นะ คือแค่มาเจอกันมาหากันก็ดีใจแล้วอยากเจอทุกคนมาก มันดีอ่ะ มันดีมากมากมันแบบไม่ได้ลามกอนาจารอ่ะ มันดูแบบ มันดูเป็นอะไรที่แบบ เออ มันคือศิลปะอะไร feel นั้นเลย สามจิ๋มอิสราเอลใจเย็นนะ เรามันก็แค่ป้าข้างบ้านที่ไปทำให้เขาสมหวังในความรักกันเท่านั้น อืม อยากเห็นสามีชีจิ๋มต้องรอดู แต่อย่างที่บอกนะทุกคนก็จะต้องอึ้ง ตั้งหน้าตั้งตารอ ผมส่งกำลังใจไปแทนนะคะ พี่นะมุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ อยากเห็นแล้วค่ะใช่ไหมทุกคนต้องรอดูอดใจรอแล้วเราจะต้องแล้วเราก็ มากรีดไปพร้อมกัน เอาจริงอ่ะ ฉันแอบถ่ายรูปมานะ ฉันเปิดดีไหม เธอว่าฉันเปิดรูปดีไหม แต่ว่า ฉันเปิดรูปแล้ว มัน ฉันเปิดรูปแล้ว ใครจะมาหยุ่มหัวฉันไหม <laughs> เนี่ย แล้วพวกเธอก็ชอบเชียร์ชอบชงให้ฉันเปิด แล้วจะพอฉันเปิดนะ ฉันโดนหยิกหลังคนเดียวเลยนะ เดี๋ยวเลือกรูปแบบนี้ อยากเห็นชีจิ๋มใส่ชุดเจ้าสาว นี่ก็รอดูตัวเองเหมือนกัน ห้องดำนะคะ พี่น้ำใช่ไหมล่ะ นี่ วันที่สองเจ้าของประจำจังหวัดไปฟังห้องน้ำ อุ้ยได้เลย อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูรูปหนึ่ง แต่ว่าอันนี้มันก็จะไม่ได้เห็นอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็จะเป็น ประมาณนี้ค่ะ <laughs> มันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ หัวมันก็จะจุ่ม กันหน่อย หัวมันก็จะมีความแบบ อะ ชิดกันนิดนึง อะ หลับตาทำไม หัวจุ่ม ไม่มีอะไร อันเนี้ยไม่มีอะไร รูปเนี้ยมันก็แค่เป็นฟีลแบบเขาอยู่ใกล้กันเฉยๆ <laughs> คือเกียมมาแล้ว เกียมว่าฉันจะเปิดอะไรดี เปิดอะไรดี ห้องดำ อย่า อย่า อย่านะ จุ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  เธอไม่ต้องแท็ก ไม่ต้องแท็ก ไม่ต้องแท็ก ความจุ่ม มีอีกนะ แต่ว่ามุยรูปต่อไปยังไม่เอาดีกว่า เก็บไว้ก่อน ฉันอยากให้พวกเธอแบบ ให้พวกเธอแบบว่า ลุ้นๆ หลับตา เออ ง่วงไหมล่ะ หลับตาเพราะง่วงก็ไม่อะไรปะ จริง น้องม่อนแค่แค่ง่วงใช่ไหม น้องเขาแค่ง่วงเธอมันไม่ได้มีอะไร หนาวมาทั้งวันมาร้อนตอนพี่น้ำมาไลฟ์นี่แหละ เออ เธอซีนนี้ดีดีแบบดีมาก เทคเดียวผ่าน คือพวกเธอเข้าใจไหมว่าฉันน่ะว่าพี่น้ำอ่ะแบบ คือด้วยโมเมนต์อะไรทุกอย่างอ่ะ คือเขาสร้างเรือกันเองแล้วพี่น้ำเป็นกัปตันที่ไม่มีงานทำแล้วจจนไม่มีงานทำจนฉันลืมไปแล้วว่า ฉันคือกัปตันหัวหน้าเรือ จนเมื่อวานฉันมานั่งนึกได้ว่าฉันลืมทำอะไรเป้าวะ แล้วฉันก็คิดในใจได้ว่า เอ้ยฉันเป็นกัปตัน และนี่แหละคือเวลา ที่ฉันได้มีงานทำแล้ว ก็เลยเป็นอย่างที่เห็น กันนะคะทุกคน ดีใจมากมีงานทำแล้ว เหรียญทองต้องคล้องคอพี่น้ำแล้วปะใช่ไหม ฉันอยู่ตั้งแต่เขาแบบเริ่มจีบกันใหม่ๆจนตอนนี้เขาแบบ เป็นแควนกันละมั้ง เออ ใช่ไหมแก่งจังเทคเดียวผ่านจริงค่ะ ดูสิเธอดูเห็นไหมพอฉันปล่อยรูปนะคนเข้ามาดูเยอะมาก แล้วเธอคิดดูถ้าฉันปล่อยอีกรูปหนึ่งตอนแรกฉันจะปล่อยอีกรูปหนึ่งถ้าฉันปล่อยรูปนั้นนะฉันว่านะคนเข้ามาดูฉันเป็นพันอะ แต่ไม่เอาเก็บไว้ดีกว่า ใช่ไหมล่ะเราอ่ะก็จะเราอ่ะจะไปชิปคู่ที่เขาแบบ มี มีแฟนนี่ไงอะไรอย่างงี้ถูกไหม เออเป็นแฟนกันแล้วเราไปชิปก็ไม่ได้อะไรตกงาน น้องน้ำรีวิวกองวายแบบ boy love กับ girl love หน่อยเหมือนต่างกันไหม นี่รู้สึกว่าตอนถ่ายแอบหลงรักอ่ะ มันจะเป็น feeling ที่ เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะที่ มีความเครียดที่น้อยกว่านี้นิดนึงเพราะด้วยความที่แบบเราเล่นกันเป็นในวัยที่แบบ เป็นนักศึกษากันอยู่ปีหนึ่งปีสองปีสามอะไรอย่างเงี้ยแล้วบทมันก็ไม่ได้แบบเศร้าขนาดนั้นมันก็จะมีแต่ความตลกโปกฮาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบ เอ่อสนุกกว่านิดนึงส่วนกองกองแก๊ปเนี่ยมันจะมีความซีเรียสกว่าเดิมเพราะว่าด้วยช่วงวัยที่ ที่เหมือนแบบพอโตขึ้นทุกคนก็จะต้องอยู่กับตัวเองอยู่กับบทกับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบฟรีนเบคก็คือซีนอารมณ์เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ มันก็เลยทำให้เหมือนแบบว่าในกองแบบในกองแก๊ปมันก็จะมีความที่ซีเรียสขึ้นอะไรแบบนั้นอืม ทุกคนจะมาขอเลขบัญชีพี่ทำไมฮะเราดูคู่ ชีจิ๋มกับคุณหนึ่งนะเธอตั้งใจเย็นนะในเรื่องคือฉัน ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าคู่กับคุณหนึ่งนะคะทุกคน พี่น้ำเท่าไหร่บอกมา เธอใจเย็นนะทุกคน กัปตันพี่น้ำเก่งวันดู อี พี หนึ่งเจ้าของไว้ให้ได้เลยขอบคุณนะคะเจอกันนะกดบัตรให้ทันนะทุกคน เดี๋ยวนะ คืออีกรูปหนึ่งอ่ะมัน มันแชร์มันยังแชร์ไม่ได้สิเธอ แต่ฉันโดนหยุม เขามีเขินกันไหมคะ เขาไม่เขินกันเลยค่ะทุกคนเขาไม่เขินกันเลย เขากันปกติกันมาก เขาจะมีการแบบอ่ะสมมติว่า love scene จบเขาก็จะมีการแบบเช็ดปงเช็ดปากให้กัน เขาไม่มีการมาเขินกันเลย ฉันก็เลยงงว่าแบบ เขามืออาชีพหรือเขาอะไร ไม่อยากจะพูด ต้องบูชาพี่น้ำด้วยของสีเขียว โอ้ย อะไรล่ะเนี่ยสีเขียว คุณน้ำเจอจิ๋มวัยมัธยมเป็นยังไงบ้างคะ พี่เจอน้องเขาแป๊บเดียวน้องเขาน่ารักนะ น้องเขาน้องเขาก็บอกว่าเขาเคยมาถ่ายกับกองแอบหลงรักรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเออหน้าตาก็คล้ายกันเลยอะ <laughs> เออ คือถ้ามาแต่งตัวแต่งอะไรเป็นพี่ก็คือได้เลยคล้ายกัน พี่น้ำคะบ้านพร้อมที่ดินต้องปล่อยรูปแล้วนะคะ ทุกคนใจเย็นนะ แควนกันเขินทำไม ใช่ไหมล่ะเขาเป็นแควนกันเขาไม่เขินหรอกเขามีความมืออาชีพ พี่ก็ไม่รู้ว่าเขามีความมืออาชีพหรือว่าเขาแบบชินแล้วอะไรประมาณนั้น นั่นแหละ คือแบบเอาจริงๆอะ character คุณสามอะแบบ แบบมัน มัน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 ทำให้คนตกหลุมรักเลยนะพอพี่อะตอนพี่เล่นเล่นเล่น scene กับกับฟรีนสองคนใช่ไหม scene ที่แบบ ที่ที่แบบคุณสามมาง้อจิ๋มอะไรเงี้ยถ้าใครเคยอ่านหนังสือก็จะรู้คือแบบคุณสามเป็นผู้หญิงที่แบบ ในความรู้สึกนะคือเป็นผู้หญิงที่ perfect ทางด้านแบบ เอ่อสถาบันการเงินครอบเอ่อเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบด้วยความซึนของเขาอ่ะเออพี่อ่ะยังรู้สึกเลยว่าตอนพี่เล่นเป็นจิ๋มตอนเล่นเป็น character จิ๋มอะไรเงี้ยแล้วแบบเล่นกับคุณสามพี่ยังมีความรู้สึกว่าอ๋อเออก็ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมในหนังสือจิ๋มถึงแบบเคยชอบคุณสามเพราะว่าตอนพี่เล่นพี่มีความรู้สึกว่าแบบเออ ทำไมมนุษย์คนนี้มันเป็นอะไรที่แบบ มันน่าเอ็นดูจังวะมันแบบมันน่าแกล้งน่าเอ็นดูแบบ เออมันน่ารักอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นอืมแต่ว่าเวลาเป็นฟีนเป็นฟีนเป็นน้องฟีนกับพี่น้ำก็คือปกตินะก็คืออยู่หัวกันปกติด่ากันทุกวันแกล้งกันทุกวันเวลาเจออะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาเข้าซีนก็จะมีความแบบ พี่แบบเออจิ๋มก็จะมีความเอ็นดูคุณสาม อืม กับแก๊งหม่อมโบบะกันไหมคะโบบะค่ะโบบะแก๊งนี้โบบะกะจิกกัดกันเป็นปกติ แต่หม่อมก็จะนั่งเงียบๆหน่อยเขาเป็นแบบหม่อมราชวงศ์เนาะผู้ดีเออแต่ส่วนจิ๋มเกตแล้วก็เออ เออจิ๋มเกตตี้ก็จะคือกัดกันปกติ ชอบพี่น้ำกับตอนอยู่กับพี่ฟีนตลกดี ไปเที่ยวกันเที่ยวไหนชอบความโบบะ นั่นแหละก็จะเป็น feel feel นั้นอืมแบบซึนซึน เป็นคนพูดอะไรแบบ ปากไม่ค่อยตรงกับใจเท่าไหร่ ชีจิงเป็นมามีคนสามหรือเปล่า feel feel นั้นแหละเอ็นดูแบบชอบแกล้งเห็นแล้วแบบโอ๊ยน่ารักจังวะอยากแกล้งด้วยความที่แบบซึนซึน แบบนั้นเลย รีวิวพี่ใบเตยหน่อยพี่เตยใช่ไหมพี่เตยเป็นพี่ที่น่ารักมากๆพี่เตยเป็นพี่ที่แบบ ก่อน นอนก่อนพรุ่งนี้ทำงานเช้าโอเคค่ะฝันดีนะคะดูแลสุขภาพเช่นกันนะ มีเพื่อนเราดู อี พี หนึ่งทั้งจริงหรอ นี่อยากรู้มากเลยว่าแบบ กระแสตอนนี้ของ Grab เป็นไงบ้างไม่รู้เลยแบบมันดีไหมมันยังไงคือ ไม่รู้เรื่องเลยคุณน้ำจะมีลอง cover อีกไหมพยายามนะคะพยายามจะพยายามจะขยันช่วงนี้ชอบขี้เกียจ <laughs> เออเอาจริงอะ น้องม่อนวิชัยเวอร์ชันนี้กับเวอร์ชันเวอร์ชันนิยายต่างกันมากไหมคือพี่น้ำไม่แน่ใจว่าต่างกันไหมเพราะว่าพี่น้ำไม่เคยอ่านหนังสือไม่เคยอ่านนิยายนะคะแต่ว่า พี่น้ำคิดว่าเบกกี้ทำออกมาได้ดี รักพี่น้ำที่สุดเลยนะครับดูความสำเร็จอยู่ขอบคุณมากค่ะ พี่น้ำทันไฮไฟไหมทันสิเธอ พี่น้ำว่าซีรีส์ on วันไหนสิบเก้าค่ะ สาวคีเฟอร์เลย พี่น้ำชอบอะไรในตัวละครจิ๋มพี่น้ำชอบความ ตรงตรงจริงใจแล้วก็ชอบความชอบความรวยของเขา แล้วก็ชอบความที่ชีจิ๋มนางเป็นคนที่ ไม่คิดอะไร ไม่คิดอะไรเลยแบบ คือแบบไม่ซีเรียสกับชีวิตใช้ชีวิตแบบสนุกในทุกวัน ถ้าเศร้าก็แค่แบบอ่ะโอเคเศร้าแล้วไงเข้ามาเลยฉันผ่านมันไปได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันก็มีความสุขอะไรคือเป็นนางเป็นคนเหมือนแบบ ไม่คิดอะไรอ่ะเออแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริง อืม ประมาณนั้นไม่ใช่คนคิดบวกแต่เป็นคน ที่คิดอะไรตามแบบตามเหตุตามผลตามแบบธรรมชาติตามแบบตามเหตุตามผลตามแบบธรรมชาติตามแบบกฎแห่งกรรมตาม ตามเหตุผลเออมีเหตุผลอย่างนี้ดีกว่าซึ่งตรงข้ามกับตัวจริงของพี่น้ำมากพี่น้ำเป็นคนคิดมาก มากๆแล้วก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะแบบเหมือนไม่ได้รับมือได้ดีกับ กับ ความทุกข์เท่าไหร่เวลามีเวลามีเรื่องไม่สบายใจก็ค่อนข้างที่จะดิ่งอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยต่างกับชีจิมที่แบบเขาจะแบบมาเลยทุกอย่างมีทางแก้อะไรอย่างงี้อืม กระแสดีมากเลยนะคะ เท่าที่เห็นมีคนนอกด้อมรอดูกันเยอะพอสมควร โอ้ยโอเค ดีใจอ่ะใจชื้น ไม่คิดว่าน้องน้ำจะร้องเพลงแนวลูกทุ่งเพราะขนาดนี้ขอบคุณมากค่ะ ถ้าคุณสามขอพี่น้ำแต่งงานจะ say yes ไหมคะ say yes นะ ถ้าแบบว่ามีคนอย่างคุณสามมาจีบอะ say yes เลย เพราะว่า คุณสามเป็นคนจริงแบบคือรักใครแล้วรักรักจริง เออ แล้วก็แบบเป็นคนซื่อๆแบบซึนๆ คิดยังไงก็อย่างนั้นเลย เออ ดูไม่มีพิษมีภัยดี พี่น้ำร้องเพลงให้ฟังสักท่อนหน่อยได้ไหมคะ เพลงอะไรดี รีวิวคู่ตี้ยูกิหน่อยได้ไหม คู่นั้นก็จะเป็น feel แบบน่ารักอะเออ เป็น feel เหมือนแบบ เธอ baby อะไรทำนองนั้นเลย อืม ด้วยความที่แบบคุณตี้เขาก็จะ character เหมือนแบบเป็นคุณผู้ชายแบบออกแนวแบบแพรวๆหน่อยๆ นั่นแหละ ใกล้ปิดกล้องแล้วค่ะ เอารูปลงดีไหม โอเค เดี๋ยวพี่ดำรูปลงก่อน <laughs> กระแสดีมากนะคะ มีทั้งทำ reaction ของต่างประเทศเยอะ ทั้งของฟรีนเบคและแก๊ปไพลอตโอ้ยจริงเหรอ ดีใจนะที่ทุกคนรอดู เพราะว่ามันดีทุกอย่าง อืม ทุกทุกคนตั้งใจนะ ไม่ได้อยู่ในด้อมเลยค่ะ แต่ตามมาตั้งแต่หลงรัก โอ้โห น่ารักมาก เก่ง ทุกคนเก่งมากๆเลย พี่นามีซีรีส์เรื่องต่อไปยังคะ รอดูนะคะ แต่ว่ารับรองว่าไม่ผิดหวัง เดี๋ยวจะไปแล้วนะ เดี๋ยวอีกประมาณสิบนาทีพี่น้ำจะไปละ พี่นะซีรีส์ on ทางช่องสามนะคะทุกคน รอดูคุณจิ๋มในซีรีส์นะได้เลย หนูชอบเรือสามจิ๋มนะคะ เรือผีใช่ไหม สามจิ๋มคือเรือผีนะ พ่อกับแม่หนูก็รอดูจริงหรอ เออ แต่เอาก็เอาจริงๆอ่ะ คือเวลา คือทุกคนเวลาใครถามว่า เออ เรื่องต่อไปซีรีส์พี่น้ำเล่นอะไรอะไรเงี้ย พอพี่น้ำบอกว่า เออ เป็นซีรีส์หญิงๆนะอะไรเงี้ย ทุกคนก็จะมีความแบบตื่นเต้นนะ เพราะว่าปกติมันก็จะมีแต่ซีรีส์วายใช่ไหมช่วงนี้ แล้วพอเหมือนแบบ เออมี มีซีรีส์แบบหญิงๆเข้ามา ทุกคนก็เหมือนรอดู ขอซีรีส์พี่น้ำกับพี่หมายสักเรื่องได้ไหม ทุกคนต้องใจเย็นนะคะ <laughs> อยากให้มีแอบหลงรักเวอร์เวอร์ชันสองไปถึงแบบซีซั่นสองใช่ไหม เอาจริงพี่ก็อยากให้มีคิดถึงทุกคนมากเลย แบบช่วงเวลานั้นมันเป็นเวลาที่แบบสนุก คือมันมีทุกทุกครบรสแหละสนุก มีเสียใจมีร้องไห้กันบ้าง แต่คือแบบเหนื่อยก็เหนื่อยแต่แบบสนุกมาก ตอน on เรือสามจิม <laughs> เราอยู่เรือไม้น้ำค่ะ อยู่เรือผีเหรอเธอ และน้องน้ำก็เป็นที่รู้จักในนามกัปตันเรือจริงหรอมีคนรู้จักด้วยหรอ ไม่รู้เลยนะเนี่ย คืนนี้ก็ตามอ่านแท็กบ้างเป็นบางวันเพราะว่า ไม่ค่อยได้เข้าทวิตนะคะนานๆจะเข้าที ตั้งแต่เก็บเปิดตัวคือตามมาอีกหลายเรื่องเลยคนดูได้กำไรจริงหรอ รอเรือแม่น้ำอยู่นะ ทุกคนต้องใจเย็นนะอโกชิป <laughs> เป็นเรือผีที่แล่นได้ดีเป็นเรือที่แล่นโดยคนคนเดียวนะจริงๆ เดี๋ยวจะพยายามมาไลฟ์คุยกับทุกคนบ่อยๆนะคะรู้เลยว่าแบบห่างห่างห่างหายจาก จากไลฟ์ไปแบบเยอะมาก ได้ดูพี่ไมค์ของเขาซีนไหมพี่น้ำกลับก่อนแต่ว่าวันนั้นนะพี่ไมค์ก็บอกอยู่นะว่าเออให้อยู่เป็นเพื่อนหน่อยแบบรอดูเขาหน่อยแต่ว่า พี่น้ำมีธุระต่อก็เลยเหมือนต้องรีบกลับอืมแต่ว่าจากที่คุยกับคนอื่นๆก็มีถามคนอื่นๆมานะถามเฮงถามฟีนว่าเออวันนั้นชีไม้เล่นเป็นไงบ้างเฮงก็บอกว่าโหยพี่โอเคเลยนะจากคนที่แบบ เออไม่เคยถ่ายอะไรแบบนี้มาแล้วมาเล่นครั้งแรกได้ขนาดนี้คือดี พี่น้ำอย่าป่วยนะได้เลยพยายามจะรักษาสุขภาพทุกคนก็ต้อง รักษาสุขภาพด้วยนะลองมาเจอกันนะคะวันที่สิบสองกับสิบเก้าเนาะ พี่น้ำก็เก่งนะคะอยากเห็นในบทจิมแล้วได้เลยรอดู พี่น้ำทำให้หนูนอนไม่หลับเมื่อวานพอทวิตพี่น้ำจริงหรอทำไมอ่ะ ถ้าว่างมาไลฟ์บ่อยๆนะได้ค่ะจะพยายามมา ไลฟ์บ่อยๆคิดถึงพี่น้ำมากไม่ได้เจอตั้งแต่เวิร์กช็อปแก๊ปหรอ โอ้นานมากเลยเนาะโอเคโอเคไว้มาเจอกันนะ อยากเห็นงานวงรักที่เน้นคู่ของขวัญฝน คิดถึงซีแมพีไลฟ์ด้วยกันได้เลยจะพยายามบอกพี่อบกับนัทแล้วก็ฟินนะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนคือยุ่งพี่อบก็เหมือนแบบว่าพี่อบน้องพี่อบนางได้เดบิวต์แบบอยู่เซเว่นสตาร์แล้วทุกคนน่าจะรู้เนาะเขาก็แบบเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วเขาก็ตอนนี้เหมือนพี่อบก็ฝึกหนัก อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็นัทก็เหมือนแบบมีธุรกิจขายตุ๊กตาของนางน้องฟินก็ยุ่งเรื่องแบบถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เหมือนแบบ ยุ่งๆอยู่ก็เลยแบบยังไม่ได้มีเวลามาไลฟ์รวมกัน เมื่อวานที่พี่น้ำทวีตทีสะดุ้งทีทั้งไทม์ไลน์ <laughs> เรียวมาก คิดถึงพี่น้ำมากเจอกัน อยากให้พี่น้ำอัพรูปยีให้ดูด้วยนะได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวรับอัพให้จริง กินเหล้าของจริงหรอไม่จริงหรอกทุกคนมันก็แค่เป็นแบบเอออาจจะเอาน้ำอย่างอื่นมาใส่อะไรอย่างนี้ กินจริงไม่ได้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเมาแล้วถ่ายไม่ได้นะ ทุกคนเดี๋ยวพี่น้ำจะไปแล้วนะเพราะว่า จะไปนอนละ บ๊ายบายเดี๋ยวไว้จะมาไลฟ์บ่อยๆนะคะทุกคน เจอกันวันที่สิบสองกับสิบเก้านะ บ๊ายบาย ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้หนาวนะ อย่าเป็นหวัดนะแล้วมาเจอกันนะคะ ฝันดีล่วงหน้านะทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย